ถ้าผมแนะนำนะครับตอบโจทย์สำหรับผู้ที่จะ
ค่ะ
ศึกษาข้อมูลแล้วก็จะไปทำโครงการบ้านหรือครับที่เราจะเปิด
อืม
ทำเป็นของตัวเองสำหรับเอกสารผมรู้สึกโอเคมากนะครับแล้วก็การวิธีการสอนของโค้ชก็โอเค
ค่ะ โอเคมาก ค่ะ
นะครับรู้สึกดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อปฐมพรครับ
คุณปฐมพรทำอาชีพอะไรเอ่ย
ตอนนี้ผมเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านครับ
อ๋อเจอผู้รับเหมานะคะทีนี้วันนี้จากที่เรียนมาแล้วเนี่ย1 วันครึ่งนะคะเมื่อเช้าเรียนกับไหม รู้สึกยังไงกับคอร์สนี้บ้างคะตอบโจทย์ไหมคะ
ถ้าผมแนะนำนะครับตอบโจทย์สำหรับผู้ที่จะ
ค่ะ
ศึกษาข้อมูลแล้วก็จะไปทำโครงการบ้านหรือครับที่เราจะเปิด
อืม
ทำเป็นของตัวเองสำหรับเอกสารผมรู้สึกโอเคมากนะครับแล้วก็การวิธีการสอนของโค้ชก็โอเค
ค่ะ โอเคมาก ค่ะ
นะครับรู้สึกดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพี่ทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ